ในลำดับต่อไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญดรศุภวุฒิสายเชื้อนะคะ ประธานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ขึ้นกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องการสร้างเศรษฐกิจและสังคมไทยยั่งยืนด้วยเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ เรียนดรสุเมธ ตันติเวชกุล ประธานมูลนิธิข้าวไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านเลขา มูลนิธิข้าวไทย ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงครับวันนี้ที่ได้มามีส่วนร่วมในการประชุมเวทีข้าวไทยปี สองห้าหกเจ็ด เรื่องเมื่อโลกเปลี่ยนข้าวก็ต้องปรับ ครับ หัวข้อของผมวันนี้เนี่ยเป็นหัวข้อกว้างๆ ฉะนั้นผมขออนุญาตเริ่มจากการมองนโยบายเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยรวมเนี่ยซึ่งตอนนี้เป็นประเด็นที่สังคมโลกให้ความสำคัญและปัจจุบันถือได้ว่าเป็นวาระเร่งด่วนมากขึ้น แม้ว่านายโดนัลด์ทรัมป์ จะเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐในเร็ววันนี้นะครับ ขอให้สังเกตตรงนี้ว่าเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเจ็ด ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศถอนตัวสหรัฐอเมริกาออกจากข้อตกลงปารีส แต่การถอนตัวนั้นเนี่ยมีผลบังคับใช้วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ เป็นช่วงที่นายโจไบเดนชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดี แปลว่าในที่สุด สหรัฐอเมริกาก็เลยไม่ได้ถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีส และในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ เจ้าหน้าที่สหรัฐก็ได้เข้ามาร่วมในการประชุมและการและดำเนินการตามกรอบของข้อตกลงปารีสร่วมกับประเทศสมาชิก ของข้อตกลงปารีสอื่นๆอย่างสม่ำเสมอ ผมก็เชื่อว่าในครั้งนี้ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ปัจจุบัน มี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ประเทศให้สัตยาบันหรือเข้าร่วมความตกลงปารีสซึ่งเป็นความตกลงตามกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทั้งนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ประเทศดังกล่าวเนี่ย ปล่อยก๊าซเรือนกระจกคิดเป็นสัดส่วน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยแก๊สเรือนกระจกทั้งหมด มีประเทศขนาดใหญ่ที่ไม่ได้เข้าร่วมข้อตกลงปารีส สาม ประเทศ คือ อิหร่าน อิรัก และตุรกี อย่างไรก็ดี สาม ประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุด คือจีน สหรัฐ และอินเดียนั้น ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดของโลก หากขยายออกไปเป็น ห้า ประเทศ ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุด สัดส่วนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจะเพิ่มขึ้นขึ้นสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกของของประเทศต่างๆของโลก มีอยู่สามลักษณะ ประเทศเนี่ยมีอยู่สามลักษณะ หนึ่ง เป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับ ซึ่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกมาก แต่มีแนวโน้มลดลงมาโดยตลอด สอง ประเทศที่กำลังเร่งพัฒนาเศรษฐกิจ เช่นอินเดียและจีน ซึ่งมีแนวโน้มปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้น และ สาม ประเทศที่ส่งออกพลังงาน เช่นรัสเซีย อิหร่าน และซาอุดิอาระเบีย จะเห็นได้ว่ากลุ่มสองและกลุ่มสามเนี่ยคงไม่มีแรงจูงใจที่จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนมากนัก เพราะจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างมาก ในขณะเดียวกันประเทศพัฒนาแล้วก็จะบอกว่าเขาได้รับผิดชอบในส่วนหนึ่งแล้ว จึงจะกดดันให้ประเทศอื่นๆต้องช่วยรับภาระเช่นกัน เราจึงเห็นสหภาพยุโรปออกกฎหมายกลไกปรับภาษีคาร์บอนที่ชายแดน หรือที่เราเรียกว่า Carbon Border Adjustment Mechanism เรียกกันสั้นๆว่า ซี แบม เนี่ย และกฎหมายต่อต้านการตัดไม้ทำลายป่า หรือ Deforestation Act และประเทศอื่นๆ เช่นสหรัฐอเมริกาและแคนาดาก็คงจะออกกฎหมายเช่นนี้ในที่สุด ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในภาคีของความตกลงปารีส แต่เราอาจจะเพิ่งเริ่มตื่นตัว และยอมรับว่าอากาศที่ร้อนระอุขึ้นทุกปี ภาวะน้ำท่วม น้ำแล้ง รุนแรงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และสภาพอากาศที่แปรปรวนผิดฤดูทั้งหมดนี้ส่งผลต่อการดำรงชีวิต การประกอบอาชีพ และคุณภาพของความเป็นอยู่ของพวกเรา แต่นอกจากการปรับตัวเพื่อลดทอนผลกระทบโดยตรงจากภาวะโลกร้อนแล้วเนี่ยเราต้องเราต้องยอมรับว่าเรามีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในเชิงของการค้าระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งออกสินค้าไปยังประเทศพัฒนาแล้ว เช่นในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมามีมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ เทียบเท่ากับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมด และเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตมวลรวมของประเทศ หมายความว่าในการจะรักษาผลประโยชน์การเข้าตลาดประเทศพัฒนาแล้วของเราเนี่ยเราต้องปรับตัวให้การปล่อยก๊าซคาร์บอนของเราสอดคล้องกับมาตรฐานของประเทศดังกล่าว ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยจึงอยู่ในระหว่างการกระบวนการผ่านร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งขับเคลื่อนโดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพสภาพภูมิอากาศภูมิอากาศของกระทรวงทรัพยากรแห่งชาติและสิ่งแวดล้อม หมายความว่าประเทศไทยจะมี นโยบาย มีกลไก และมีมาตรการที่จะทำให้ไทยสามารถบรรลุเป้าหมายที่ไทยประกาศเอาไว้อย่างที่คุยกันเมื่อกี้นะครับ ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สอง คศสองพันห้าสิบ และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero ตอน สองพันหกสิบห้า ผมขออนุญาตกล่าวถึงพรบอันนี้นะครับ ว่ามีประเด็นที่เราสมควรจะรับรู้กันในวันนี้ ดังนี้ครับ อันที่หนึ่ง กำหนดให้มีการจัดทำแผนการปรับตัวใน หก สาขา ซึ่งใน หก สาขาเนี่ยมีภาคเกษตรด้วย สอง การจัดทำบัญชีก๊าซเรือนกระจก อันนี้หน่วยงานของรัฐเนี่ยมีอำนาจขอข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากผู้ประกอบการในกิจกรรม ห้า ประเภท ซึ่งรวมถึงภาคเกษตรด้วย ข้อที่สาม จะมีระบบภาษีคาร์บอนและคาร์บอนเครดิตนะครับ อันนี้คือการกำหนดสิทธิในการปล่อยแก๊สเรือนกระจก และระบบในการซื้อขายสิทธิดังกล่าว รวมถึงการเก็บภาษีคาร์บอน แบบอัตราก้าวหน้า ในสินค้าที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูง คล้ายกับการเก็บภาษีสรรพสามิตที่คำนวณจากปริมาณการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และข้อสุดท้าย การจัดตั้งกองทุนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ได้แก่การสนับสนุนการลดก๊าซเรือนกระจกในทุกมิติและอุตสาหกรรม ทั้งภาครัฐและเอกชน นะครับ มีการสนับสนุนเช่นการจะการ ตรวจวัดและรับรองปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หรือการส่งเสริมการลดการใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิล จะเห็นได้ว่า ในสองข้อแรกเนี่ย จะเป็นภาระหน้าที่ของภาคเกษตรต่างๆ รวมทั้งภาคเกษตรภาคเกษตรด้วยที่จะต้องจัดทำแผนการปรับตัว จัดทำบัญชีก๊าซเรือนกระจก ส่วนสองข้อหลังเนี่ยคือมาตรการที่ผมเรียนว่าเป็นคล้ายๆกับทั้งพระเดชและพระคุณนะครับในการสร้างแรงจูงใจให้ลดทอนการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สำหรับระบบภาษีคาร์บอนและคาร์บอนเครดิตนั้นในส่วนของการเก็บภาษีคาร์บอนคือการเก็บภาษีตามปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ประเมินจากวัฏจักรของสินค้าคือทั้ง supply chain นะครับโดยจะสามารถจัดเก็บได้ทั้งสินค้าที่ผลิตภายในประเทศและนำเข้าจากต่างประเทศ อันนี้หมายความว่าเป็นกฎหมายที่จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับกฎหมายปรับภาษีคาร์บอนที่ชายแดนหรือ ซี แบม ของสหภาพยุโรปที่ผมได้กล่าวถึงข้างต้น ซี แบม นั้นขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงว่าจะมีผลบังคับใช้เต็มรูปแบบปี สองพันยี่สิบหก และจะขยายประเภทสินค้ามากขึ้นไป ระยะแรก จะเป็นอุตสาหกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูง เช่น ภาคการขนส่ง ภาคสาธารณูปโภค โลหะและอะโลหะ คืออลูมิเนียม ระยะที่สองคืออุตสาหกรรมที่คาดว่าอยู่ในเกณฑ์ได้แก่ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ยางและพลาสติก ฉะนั้นเกษตรเริ่มได้รับผลนะครับ ยาง การขุดเจาะปิโตรเลียมเคมีภัณฑ์เหมืองถ่านหินและกระดาษและเยื่อกระดาษ อันนี้ก็ใกล้ๆเกษตรเหมือนกัน ส่วนระยะที่สามเนี่ยรวมถึงเกษตรแน่นอน เพราะมีทั้งเกษตรและปศุสัตว์ นะครับ ที่จะอยู่ในข่ายอันนี้รวมทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ด้วย ขอมาคุยกันเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทย ในส่วนของภาคเกษตรนั้นเนี่ยนอกจากจะได้รับผลกระทบโดยตรงจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเหมือนกับ คนไทยในภาคอื่นแล้วเนี่ยเราต้องปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในเชิงกฎหมายการค้ากฎเกณฑ์ต่างๆของโลกและกฎหมายของประเทศไทยอีกด้วยอย่างที่กล่าวเมื่อกี้นะครับ แต่ก่อนที่ไปถึงจุดนั้นเนี่ยผมขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนว่าแล้วประเทศไทยเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องบอกว่าถ้าหากเอาตัวเลขขององค์กรพลังงานระหว่างประเทศเป็นข้อมูลปี สองพันสอง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยบอกว่าไทยปล่อยก๊าซคาร์บอนเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ล้านเมตริกตัน เยอะไหม ไม่เยอะ เพราะว่าเท่ากับประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยก๊าซคาร์บอนของโลกนะครับ แต่มีแนวโน้มสูงขึ้นมาโดยตลอด คือเพิ่มขึ้นจากเพิ่มขึ้นประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปี สองพัน คือ ยี่สิบ กว่าปี เพิ่มขึ้น หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในขณะเดียวกันประเทศพัฒนาแล้วบางประเทศผมขอยกตัวอย่างประเทศฝรั่งเศส ก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพียง สองร้อยแปดสิบสาม ล้านตัน ไม่ห่างจากไทยมากนะครับ ของเรา สองร้อยห้าสิบ ในปีเดียวกันเนี่ย แต่ของเขาเนี่ยลดลงมา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสอง ปีที่ที่ผ่านมา ที่สำคัญคือฝรั่งเศสเนี่ยมีผลผลิตมวลรวมหรือ จี ดี พี สาม ล้านล้านเหรียญสหรัฐ เทียบกับของเราประมาณ ห้าแสน ฉะนั้นเขาทำได้ยังไงที่ มีผลผลิตมวลรวมมากกว่าเราประมาณ หก เท่า แต่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกใกล้เคียงกัน นะครับ ก็ต้องบอกว่าดู สัดส่วนของการใช้พลังงานแล้วในประเทศไทยเรายังพึ่งพาน้ำมันดิบในปริมาณที่สูงมากคิดเป็นสัดส่วนถึง สี่สิบสี่ สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของการใช้พลังงานทั้งหมด ตามด้วยก๊าซธรรมชาติ ยี่สิบห้าจุดหก แล้วถ่านหินที่ สิบสามจุดสี่ แต่ฝรั่งนั้นเนี่ย ไอ้ฝรั่งเศสนั้นเนี่ยใช้น้ำมันดิบคิดเป็นสัดส่วน ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แก๊สธรรมชาติ สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถ่านหิน สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยพลังงานส่วนใหญ่อาศัยพลังงานนิวเคลียร์ คิดเป็นสัดส่วน สี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้พลังงานขับเคลื่อนเศรษฐกิจส่วนใหญ่จริงๆเนี่ยคือพลังงานไฟฟ้า ฉะนั้นต้องมาดูว่าการ ผลิตไฟฟ้าเนี่ยเราใช้พลังงานอะไร ซึ่งสำหรับในประเทศของไทยนั้นเนี่ยเราใช้ถ่านหิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก๊สธรรมชาติ ห้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แก๊สธรรมชาติแม้จะมีมลพิษต่ำ แต่ก็มีการปล่อยคาร์บอน นะครับ แต่สำหรับฝรั่งเศสเนี่ยเมื่อใช้นิวเคลียร์ตั้ง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของการผลิต ไฟฟ้า ก็เลยทำให้เขาปล่อยก๊าซคาร์บอนน้อยมาก อันนี้เป็นโจทย์สำคัญอันหนึ่งของประเทศไทย ในอนาคตที่จะคิดว่าการเลือกเดินไปสู่การลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ย ต้องนึกถึงขนาด นิวเคลียร์หรือจะเร่งเช่นการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ทดแทนและทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ขอกลับมาถึงภาคเกษตรของเราเอง การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยคิดเป็นสัดส่วน สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดของประเทศไทย หรือคำนวณเร็วๆนะครับ คือ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้าน ตันคาร์บอน เราคิดว่าไม่สูงมากนัก แต่เทียบกับภาคการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของภาคเกษตรของโลกเนี่ย เพียงแค่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้องยอมรับว่าภาคเกษตรของเราเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่อนข้างมาก เทียบกับ เศรษฐกิจโดยรวม เทียบกับมาตรฐานของโลก นะครับ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกภาคเกษตรของไทยเนี่ย เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาจากการปลูกพืช และ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มาจากการเลี้ยงสัตว์ ในส่วนของการปลูกพืชนั้นเนี่ยการปลูกข้าวปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการของภาคเกษตรทั้งหมด อันนี้ผมคำนวณเร็วๆออกมาว่าเท่ากับประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ ล้านตันคาร์บอน เมื่อกี้ที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีเกษตรบอกว่าจะให้เหลือ หนึ่งจุดห้า ล้านตันนี่เก่งมากนะครับ ถ้าทำได้ เพราะว่าลดลงไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วการลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยจริงๆคือก๊าซอย่างที่เราทราบกันคือเราผลิตข้าวเยอะ แล้วข้าวเนี่ยปล่อยมีเทน ซึ่งมีผล ต่อก๊าซคาร์บอนเนี่ยหลายหลายเท่านะครับ การลดการปล่อยก๊าซมีเทนท่านท่านทราบดีกว่าผมว่ามีวิธีต่างๆหลากหลากหลายมากๆ เช่นการทำนาแบบเปียกสลับแห้ง ซึ่งมีการประเมินว่าช่วยลดแก๊สมีเทนได้ สามถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประเด็นก็คือว่าถ้าท่านจะทำนาเปียกสลับแห้งได้จริงท่านต้องคุมปริมาณน้ำท่านต้องมีชลประทาน ถ้าไม่มีเข้าใจว่าทำได้ยากมาก อันที่สองอย่างเช่นการทำนาหยอดข้าวแห้ง ซึ่งอันเนี้ยก็จะช่วยลดการเวลาที่ น้ำขังอยู่ในนา วิธีนี้มีการประเมินว่าช่วยลดการปล่อยก๊าซมีเทนได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ประเด็นคือว่าอันนี้ต้องลงทุนเยอะต้องใช้เครื่องจักร นะครับ และยังมีแนวทางอื่นๆอีกมากมาย แต่ผมคิดว่าประเด็นที่สำคัญที่ผมได้ ยกตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยคือ การต้องนำความรู้นำเทคโนโลยีมาใช้ ต้องลงทุนลงแรงในการปรับเปลี่ยน ต้องปฏิรูปการผลิตของภาคเกษตร ต้องระดมทรัพยากรมากมาย อย่างที่เรียนเมื่อกี้ใช้ระบบชลประทานและจัดการน้ำ การลดการใช้ปุ๋ยเคมีก็อีกวิธีหนึ่งแน่นอน ที่เป็นการลดคาร์บอน และการปรับเปลี่ยนพันธุ์ข้าวให้เหมาะสม นะครับ ฉะนั้น ผมจึงค่อนข้างเป็นห่วง เพราะว่าผมก็กลับไปดูกิจกรรมของทางมูลนิธิข้าวไทยของเราเนี่ย แล้วก็เห็นว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย ท่านรองศาสตราจารย์ สมพร อิศวิลานนท์ ท่านก็มาพูดใช่ไหมครับ แล้วผมอ่านดูก็รู้สึกประทับใจมากว่าที่ท่านพูดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมารัฐบาลชุดต่างๆใช้เงินอุดหนุนให้ชาวนาประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท แต่เป็นโครงการประกันราคาข้าวและโครงการประกันรายได้ ซึ่งไม่ได้เป็นแรงจูงใจให้เกษตรกรใช้เทคโนโลยีที่เราพูดถึงเมื่อกี้เลย รองศาสตราจารย์สมพรกล่าวต่อไปว่าในปี สองห้าหกสอง นะครับ ก็ยิ่งยังแจกเงินอยู่ สองห้าหกสาม ก็ยังแจกเงินอยู่ รวมกันเป็น สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ท่าน ท่านรองศาสตราจารย์สมพรท่านก็เลยสรุปว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่ผมเรียกว่าเป็นนโยบายแช่แข็งเกษตรกร เพราะเกษตรกรจะไม่ปรับตัวอะไรเลย ทำนาแล้วก็จะรอเงิน สี่หมื่น จนทำให้ศักยภาพการผลิตข้าวเราสู้ไม่ได้ การอุดหนุนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนั้นรัฐบาลยังทำได้ แต่ต้องช่วยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่เดือดร้อนจริงๆ หรือเกษตรกรกลุ่มเปราะบาง เราคุยกันตรงๆนะครับ ถ้าอยากจะพัฒนา มันต้องปรับเปลี่ยน เพราะว่า ท่านอาจารย์ก็พูดอีกว่า รัฐบาลควรจะส่งเสริมการวิจัยข้าวแบบมีพลวัต การเพิ่มงบลงลงทุนวิจัยปรับปรุงข้าว เพราะจากข้อมูลเพราะว่าช่วง สองห้าห้าหนึ่งถึงห้าแปด รัฐบาลจัดสรรงบประมาณเพื่อวิจัยข้าวเพียงละปีสองปีละ สองร้อย ล้านบาท นะครับ กลับมาดูเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของภาคเกษตรของโลก ภาคเกษตรของโลกเนี่ยมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้คือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดของโลก เป็นสัดส่วนที่ต่ำกว่าประเทศไทยนะครับ เป็นก๊าซเรือนกระจกอันนี้เป็นการวัดการปล่อยโดยตรงจากการผลิตของการเกษตรนะครับ เช่นมีเทนจากปศุสัตว์ การปลูกข้าว ไนตรัสออกไซด์จากปุ๋ยนะครับ แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์จากเครื่องจักรกลการเกษตร พยายามคำนวณให้ครบ แต่เมื่อรวมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดิน การตัดไม้ทำลายป่าที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร รวมถึงกิจการก่อนและหลังการทำฟาร์มเช่นการผลิตปุ๋ย การแปรรูปอาหาร การขนส่ง ตัวเลขจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณร้อยละยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมด ที่ผมเล่าให้ฟังอันเนี้ยก็คือว่าเวลาที่ฝรั่งเขาคำนวณเนี่ยเขาคำนวณทั้ง supply chain เวลาที่เราจะต้องไป ในความเข้าใจของผมนะวันที่เราจะพยายาม สามารถจะเข้าไปอยู่ในกรอบของ ซี แบม ได้เนี่ยเขาอาจจะบังคับให้เราคำนวณ ทั้ง supply chain เหมือนกัน ฉะนั้น traceability ดูท่าทางจะมีความสำคัญมากนะครับ ฉะนั้นอย่างที่สรุปโดยเร็วเร็วๆเมื่อกี้คือว่า สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ การปล่อยก๊าซคาร์บอนคือการผลิตจากการเกษตรโดยตรง เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อการเกษตร ส่วนใหญ่เพื่อทำปศุสัตว์ ย้ำนะครับ ส่วนใหญ่เพื่อทำปศุสัตว์ แล้ว สามถึงสี่ เกิดเปอร์เซ็นต์เกิดจากการกิจกรรมก่อนและหลังการทำฟาร์ม จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่า สหภาพยุโรปให้ความสำคัญอย่างมากกับการปฏิเสธการนำเข้าสินค้าเกษตรบางประเภท ที่เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่า และจะเริ่ม มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปลายปีนี้นะครับสำหรับบริษัทใหญ่และจะมีผลบังคับกลางปีหน้าสำหรับ เอส เอ็ม อี ทั้งนี้กฎหมายจะมีผลบังคับย้อนหลังในเชิงที่ว่าการตัดไม้ทำลายป่าหากเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป ก็จะเข้าข่ายในการละเมิดกฎหมายนี้ สาเหตุของการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ย ซึ่งยุโรปเนี่ยเขาจะพยายามมาให้บังคับให้เราแสดงพิสูจน์ให้เราเห็นว่าเราไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยคือเย็นแน่ตอนว่าตัดไม้ทำลายป่าเพื่อใช้ไม้เพื่อเลี้ยงวัวเพื่อปลูกถั่วเหลืองและเพื่อปลูกปาล์มน้ำมันเป็นต้น นะครับ คำถามกลับมาต่อไป การปลูกป่าล่ะเป็นยังไงนะครับผมก็กลับไปดูเรื่องนี้เหมือนกันเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนี่ย World Economic Forum ประกาศว่าจะตั้งเป้าการปลูกต้นไม้หนึ่งล้านล้านต้น นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เห็นกระแสการปลูกป่ากันค่อนข้างมากมายเลยแต่เรียนอย่างนี้ครับว่าจากการอ่านงานวิจัยต่างๆแล้วเนี่ยต้องตอบว่าการปลูกป่านั้นจะเป็นประโยชน์ในระดับหนึ่งแต่ไม่สามารถเป็นแนวหลักในการแก้ปัญหาโลกร้อนได้ นะครับ มีนักวิชาการคนหนึ่งเปรียบเปรยว่าการสร้างบ้าน นะครับสมมติว่าคิดคิดว่าไอ้การดูแลเรื่องเอ่อ สภาพสภาพอากาศเนี่ยเหมือนการสร้างบ้านเนี่ยต้องใช้เครื่องมือมากมายหลายอย่าง การปลูกป่าเนี่ยเปรียบเปรียบได้ว่าเป็นเหมือนไขควง ถามว่าการสร้างบ้านต้องใช้ไขควงไหมต้องใช้แต่ใช้ไขควงสร้างบ้านทั้งหลังได้ไหมไม่ได้ นะครับ ประเด็นคือว่าอะไร ปัจจุบันป่าไม้ธรรมชาติที่มีทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยปัจจุบันดูดซับคาร์บอนได้ประมาณ สี่พัน ล้านตันต่อปี แต่กิจกรรมของมนุษย์ปัจจุบันปล่อยก๊าซเรือนคาร์บอนประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ล้านตันต่อปี นะครับ ฉะนั้น แค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่พอแน่นอน ข้อดีและข้อจำกัดของการปลูกป่ามีดังนี้ หนึ่ง คือการปลูกป่าจะส่งเสริมความหลากหลายทางชีวภาพลดผลกระทบจากการแปรปรวนของภูมิอากาศใช่ สอง การปลูกป่า ปลูกต้นไม้ในเมืองจะช่วยลดอุณหภูมิลดปัญหา ฝุ่นมลพิษตลอดจนลดทอนปัญหาน้ำท่วมใช่ แต่ประเด็นคือว่าข้อจำกัดของการปลูกป่าเนี่ยอย่างน้อยที่ผมเห็นที่สำคัญมีอยู่สามข้อ อันที่หนึ่งคือการมุ่งเน้นการปลูกป่าอาจทำให้ลดความมุ่งมั่นในการลดการใช้พลังงานฟอสซิล และการหลีกเลี่ยงการตัดไม้และการหลีกเลี่ยงการตัดไม้ทำลายป่านึกว่าผมก็ไปตัดไม้ถ้าเดี๋ยวไปปลูกใหม่ นะครับ อันที่สองในระยะยาวป่าไม้อาจไม่ยั่งยืน เราทราบกันดีว่าป่าไม้เนี่ยก็เผชิญไฟป่าบ่อยๆ แล้วกลายเป็นปัญหา อันที่สามการปลูกป่ามักจะเป็นการปลูกต้นไม้เฉพาะทางไม่กี่ชนิด ซึ่งเป็นการลดความหลากหลายของพันไม้และป่าธรรมชาติ นะครับ ฉะนั้นเรื่องปลูกป่าผมคิดว่าไม่ได้ตอบโจทย์ได้ทั้งหมด อีกเรื่องหนึ่งคือที่ประเทศไทยเราพูดถึงการเลี้ยงวัว ผมขอเรียนอย่างนี้ครับว่าการเลี้ยงวัวเนี่ย ถูกเพ่งเล็งอย่างมากในสังคมโลก เพราะนอกจากวัวจะปล่อยก๊าซมีเทนค่อนข้างสูงแล้วเนี่ยก็ยังมีการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อเปลี่ยนแปลงสภาพการใช้ดินเพื่อมาเลี้ยงวัวด้วย นะครับ ได้มีการคำนวณว่า carbon footprint ของการผลิตข้าว หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับประมาณ สามถึงห้า กิโลกรัมคาร์บอน แต่การผลิตเนื้อวัว หนึ่ง กิโลกรัมทำให้ปล่อยคาร์บอนมากถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัม ครับ หากมองในอีกด้านหนึ่งก็สามารถเปรียบเทียบได้ว่าการเลี้ยงวัวหนึ่งตัวเป็นเวลาหนึ่งปีจะปล่อยก๊าซเรือนกระจก เท่ากับการปลูกข้าวสิบไร่ในช่วงเวลาเดียวกัน ครับ ไม่รวมถึงความเสี่ยงที่ต้องตัดไม้ทำลายป่าเพิ่มขึ้นดังนั้นการสร้างเศรษฐกิจและสังคมไทยให้ยั่งยืนด้วยเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจึงเป็นเรื่องที่ต้องมีองค์ความรู้รอบด้าน การจัดทรัพยากจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ การเข้าถึงเทคโนโลยี การใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสม ตลอดจนกรอบนโยบายและแรงจูงใจที่ถูกต้อง นอกจากนั้นแล้วแน่นอนว่าต้องมีความมุ่งมั่นของเกษตรกร และความร่วมมือและแรงสนับสนุนของผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วน ขอบคุณครับ